ชายคนนั้นไม่ระวังเผลอทำนิ้วขาดเลือดตกลงมาในขวดเครื่องดื่มเขารีบไปหาแต่เห็นแต่คราบเลือดบนสายพานเช็ดคราบเลือดเสร็จเขาก็สตาร์ทเครื่องใหม่แล้วขวดที่มีเลือดนั่นในที่สุดก็ยังอยู่บนสายผลิตหลังจากเติมเต็มน้ำก็บรรจุและจัดส่งไปยังสหรัฐอเมริกาไม่กี่วันต่อมามีชายชราคนหนึ่งหยิบขวดน้ำจากตู้เย็นกินแค่คำเดียวแต่อยู่ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว หลังจากกองทัพทราบเรื่องก็รีบดำเนินการสอบสวนปรากฏว่าเขาคือแดนเนอร์คนที่กองทัพกำลังตามหามา5 ปีแล้ว5 ปีที่แล้วแดนเนอร์และเพื่อนร่วมงานค้นคว้าหาวิธีรักษาผลพวงของการได้รับรังสีแกมมาหลังจากที่แดนเนอร์ใช้ร่างกายตัวเองเป็นตัวทดสอบส่งผลให้เลือดนั้นทำให้แดนเนอร์เปลี่ยนเป็นตัวสีเขียวยิ่งกว่านั้นบวมขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็หมดสติแดนเนอร์เผลอทำให้แฟนสาวบาดเจ็บกองทัพรู้เรื่องรีบส่งเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มแบนเนอร์พวกเขาอยากได้เลือดของแบนเนอร์เพื่อสร้างหลายร่างกายเหมือนเขาออกมาแต่ตั้งแต่ที่แดนเนอร์ฉีดเขาก็หลบหนีไปการหลบหนีครั้งนี้เกินกว่า5 ปีแต่เพียงเผลอนิดหน่อยตำแหน่งของเขาถูกเปิดเผยกองทัพหาที่อยู่ของแบนเนอร์ได้อย่างรวดเร็วทำประตูพังเข้าไปจับตัวเขาโชคดีที่แบนเนอร์สังเกตเห็นซ่อนตัวจากหน้าต่างได้สะดวกแต่ระหว่างทางยังถูกค้นพบทหารรีบจับเขาไว้แบนเนอร์ไม่ระมัดระวังพุ่งชนกลุ่มอันธพาลและซ่อนตัวอยู่ในโรงผลิตน้ำอัดลมอัตราการเต้นของหัวใจของเขากำลังจะถึง200กำลังจะกลายเป็นมนุษย์ตัวเขียวจอมพลังแต่พวกอันธพาลก็ติดตามแบนเนอร์สูญเสียการควบคุมเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงจัดการกับพวกนั้นเมื่อทหารเห็นก็รีบโจมตีเขายาสลบไม่ซึมร่างแบนเนอร์กระสุนก็ไม่มีปัญหาสำหรับเขาแต่แบนเนอร์ไม่อยากทำให้พวกเขาบาดเจ็บแค่ต้องการต่อสู้กับพวกเขาเพื่อหาทางหนีจากนั้นบอลลอนกี้ก็มองหานายพลรู้ว่าแบนเนอร์ฉีดของเหลวเข้าตัวเขาจึงริเริ่มขอฉีดด้วยแต่ฉีดแค่นิดเดียวเพราะคนธรรมดาโดยพื้นฐานแล้วไม่สามารถต่อต้านจำนวนนั้นหลังจากที่แดนเนอร์หนีกลับอเมริกาตั้งใจจะเจอแฟนสาวอีกครั้งในรอบหลายปีแต่กองทัพก็มาหาเขาส่งทหารกองใหญ่เข้าจับกุมเขาขังแบนเนอร์ที่ชั้นบนแฟนสาวถูกผลักล้มลงเห็นเธอล้มลงกับพื้นเขาโมโหมากแฟนโดนผลักล้มลงแดนเนอร์เห็นก็โมโหร่างกายเปลี่ยนเป็นสีเขียวหลังหมอกเสื้อผ้าก็ขาดหมดหลังจากนั้นก็มีร่างใหญ่ทำกรงประตูพังแดนเนอร์โมโหกระโดดลงมาหลังจากนั้นไม่มีใครรอดได้นายพลสั่งยิงอิสระแดนเนอร์ไม่กลัวท่ามกลางสายฝนของกระสุนไปที่ไหนดินสั่นสะเทือนที่นั้นรถหุ้มเกราะในมือเขาก็กลายเป็นของเล่นยุทโธปกรณ์ทหารถูกทุบเป็นชิ้นเล็กอย่างรวดเร็วคนวิ่งมั่วซั่วตอนนี้บอลลอนกี้ถูกฉีดของเหลวเข้าตัวหยิบปืนพุ่งเข้ามาของเหลวทำให้ร่างกายมันแข็งแรงขึ้นแต่ไม่สามารถไม่บาดเจ็บจากนั้นมันก็พาแบนเนอร์สู่กับดักเสียงผลถูกทุบทีในพริบตามันไม่กลัวตายวิ่งไปท้าทายแบนเนอร์ด้วยเท่านั้นเองหรือแบนเนอร์เตะมันบินไป100 เมตร นายพลตั้งใจที่จะรายงานมีคนเสียชีวิต จู่ๆก็เห็นเครื่องบินกำลังมาช่วย แบนเนอร์ใช้เหล็กตีมันตกลงไป ใช้ร่างกายปกป้องแฟนสาว แล้วอุ้มเธอหนีจากที่นั้น พาแฟนไปที่ถ้ำหิน สองคนอยู่ที่นี้หนึ่งคืน วันต่อมาเมื่อฟื้นขึ้นมาแบนเนอร์ก็พักฟื้น แฟนสาวซื้อให้เขาชุดใหม่ พวกเขาเริ่มค้นหาในเน็ต หาวิธีรักษาให้แบนเนอร์ พวกเขาหาด็อกเตอร์อย่างรวดเร็ว เขามีวิธีรักษาโรคของแบนเนอร์ ดังนั้นสองคนจึงไปหาด็อกเตอร์ บอลลอนกี้อยู่ที่นี่ไม่ใช่แค่ไม่ตาย แต่ยังฟื้นตัวเร็วมาก แต่มันรู้สึกว่าแรงของมันยังอ่อนอยู่ เลยอยากฉีดเพิ่มของเหลวอีกครั้ง บอลลอนกี้ทะเยอทะยานกับพลังมาก ร่างกายก็ค่อยๆเปลี่ยนไป ทางนี้สองคนหาด็อกเตอร์ได้สำเร็จไม่พูดอะไร ทำการผ่าตัดเลยแดนเนอร์นอนอยู่บนเตียง กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ใช้พลังชีวิตปกติเอาชนะโรคในตัวได้ ตาเขาเสียการโฟกัสมากขึ้น เรื่อยๆแฟนสาวเรียกแบนเนอร์ สุดท้ายก็ฉีดจนหมดแดนเนอร์ค่อยๆฟื้นขึ้นเป็นคนปกติ แต่พวกเขามีความสุขเร็วเกิน
ช่วงโควิดแบบนี้น่าเบื่อถ้าไม่มีตังค์งั้นเข้ามาเล่น Betflix ได้ทั้งตังค์ได้ทั้งมันได้ทุกอย่างที่ต้องการ Betflix ครบจบในเว็บเดียวมีทุกการเดิมพันสล็อตคาสิโนไพ่พวกเด้งและตีไก่และเกมอื่นๆอีกมากมายเรามีทุกเกมให้ครบและมีให้ครบทุกค่าย
กองทัพได้ทราบข่าวแล้ว ตอนนี้กำลังเดินทางไป ที่นี่ปิดจนมดเข้าไม่ได้ มือปืนกำลังเล็งตรงไปที่แบนเนอร์ โดนกระสุนยิงเข้าเขา เมื่อถึงจุดนี้ บอลลอนกี้มาเพื่อยิงอีกครั้ง ในที่สุดแบนเนอร์ก็ถูกจับ แต่บอลลอนกี้ไม่ยอมไป มันบังคับให้ด็อกเตอร์ฉีดของเหลวเข้าตัว อยากเป็นมนุษย์ตัวเขียวจอมพลัง บังคับด็อกเตอร์ฉีดของเหลวแกมมา แต่ในตัวมันเต็มไปด้วยสิ่งสกปรก ก็เลยกลายเป็นตัวยักษ์ที่สกปรก กลายเป็นสัตว์ประหลาดตัวจริง พลังการต่อสู้ในตัวมันเบิดเต็มที่ อดไม่ได้ ไปหาแบนเนอร์เพื่อต่อสู้ ดังนั้นจึงมีการทำลายล้างมากมายในเมือง และเมื่อนายพลพาแบนเนอร์ขึ้นบนเครื่องบิน พอได้ข่าวก็รีบกลับทันที ตอนนี้แบนเนอร์เสนอออกไปต่อสู้ เพราะตอนนี้พลังของเขานั้นแหละที่จะหยุดให้สัตว์ประหลาดถูเรกนั้นได้ แต่เขาโดนฉีดยาไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนร่างได้หรือเปล่า ดังนั้นแบนเนอร์จึงเดิมพันตกจากเครื่องบินลงไป ผลคือ โชคดีที่พระเอกกลายเป็นมนุษย์ตัวเขียวจอมพลังได้ ร้องเสียงดังตะโกนเรียกไอ้สัตว์ประหลาดถูเรียกนั้นมา และมันก็อดไม่ได้ที่จะแก้แค้น สองยักษ์ใหญ่ตีกันกลางเมือง ผลแบนเนอร์ถูกต่อยและล้มลง ทุกคนรู้ว่าเมื่อแบนเนอร์โมโห พลังยิ่งมากขึ้น เขาทุบรถตำรวจแล้วดูมันเหมือนถุงมือ ทุบหน้าบอลลอนกีหลายครั้งเลยทำให้มันล้มลงกับพื้น ไม่นานมันก็โดนเตะอีก หลังจากนั้นบอลลอนกี้ก็โจมตีแบนเนอร์ด้วยโซ่ เขาต้องใช้พลังครั้งยิ่งใหญ่ ขาของบอลลอนกี้ถูกหนีบจนโซ่ไปกระแทกมันแดนเนอร์ถือโอกาสนี้รัดมันไว้อย่างแรง แล้วแฟนสาวก็หยุดเขาไว้ เธอไม่อยากให้เขาฆ่าคน สิ่งนี้ทำให้เขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำให้ทุกคนหวาดกลัว แดนเนอร์ก็ปล่อยมัน เห็นแฟนสาวเจ็บใจ ในที่สุดก็จากไป เพราะการมีอยู่ของแดนเนอร์ทำให้เธอต้องเจอสิ่งที่ไม่ดีมากมาย จากนั้นแบนเนอร์ก็เข้าป่าคนเดียว ค่อยๆฝึกฝนควบคุมพลังการแปลงร่างของเขา หนังสิ้นสุดลงที่นี้